ดูดวงชาวราศีพฤษภ ชีวิตคุณไม่ง่ายแต่จะดีนางฟ้ามาเตือนนะผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเดอะมูน มนต์เสน่ห์มนต์จันทราช่วยเหลือช่วยปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคจะมีโอกาสทองโอกาสพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่น ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคดวงนี้จะได้ดีจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะผมนางฟ้ามาเตือนนะอดทนอดกลั้นหน่อย โชคชะตาของท่านให้ปิดวาจาให้เงียบอย่าพูดเยอะ นะผมพูดเยอะไม่รวยบอกให้ก่อนพูดในสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องพูดครับในกระเป๋าเรามีเงินเท่าไหร่ทำอาชีพอะไรเป็นอะไรหล่อหรือเปล่าสวยหรือเปล่าเซ็กซี่หรือเปล่าเย้ายวนหรือเปล่าตรงไหนมีจุดซ่อนเร้นตรงไหนมีอะไรยังไม่ได้แปรงฟัน ไปบอกเขาหมด ถ้าบอกเขาหมดจะทำให้ดวงชะตาของท่านโดนยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีบางทีเราไม่รู้หรอก ครับว่าเขาอิจฉาเราหรือเปล่าครับผมโลกนี้มันโหดร้ายท่านอย่ามองโลกในแง่ลบแง่บวกนะครับโอ้ยมองโลกในแง่ดีครับผมโลกนี้มันโหดร้ายแต่ยังไงก็แล้วแต่จะดีหรือไม่ดีเราปิดกั้นแล้วมองคิดว่าโชคชะตาของแต่ละคนส่งมอบแต่สิ่งดีๆให้กับเราเพราะฉะนั้นเรารับพลังบวกไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวเทวดานางฟ้ามาเตือนบอกว่าอย่านะผมหลบหลีกซ่อนเร้นนะผมในเรื่องราวต่างๆต้องอยู่ให้เป็นนะผมในเมื่อโชคชะตาของคุณจะดีขึ้นจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินก็ต้องระแวดระวังการทะเลาะวิวาท การทะเลาะวิวาทมิอันควรที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณครับคุณมิอันควรที่จะไปทะเลาะกับใครเราจะไม่เป็นศัตรูกับใครในโลกนี้เพราะอะไรเราจะเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ผู้ประสบความสำเร็จการที่คุณไม่มีศัตรูกับใครในโลกนี้เลยแปลว่าคุณประสบความสำเร็จแล้วครับผมการมีศัตรูเพียงแค่คนเดียวก็ชีวิตก็หาความสุขได้ยากแล้วครับโลกนี้มันก็เจ็บปวดรวดร้าวพอตัวแล้วกว่าจะไปประสบความสำเร็จกว่าจะไปมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้ากับปัญหาต่างๆโชคชะตาบางช่วงตกตำแหน่งแฮงแมนจงโยนสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีความรู้สึกแย่ๆทิ้งมันไป ในเมื่อเรื่องราวต่างๆเข้ามาตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มการส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาด้วยเรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดังดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา สิ่งต่างๆที่จะบังเกิดระแวดระวังเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่าง ระผมราชสีห์มานอนซบตักด้วยบุญกุศลวาสนาเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาจะได้ใครบางคนเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค นับจิตใจที่อ่อนโยนการส่งมอบถ้วยทองคนอายุน้อยกว่าจะส่งมอบข่าวดีเพราะฉะนั้นท่านอย่ามองว่าคนอายุน้อยกว่าไม่ได้เรื่อง ไม่มีประสบการณ์เท่าฉันฉันยังเก่งกว่า ฉันหล่อกว่าฉันรวยกว่าฉันสวยกว่าฉันเก่งกว่าเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆอย่ามองข้ามแบบนั้นครับผมคนอายุน้อยกว่าจะมีเรื่องราวใหม่ๆส่งมอบให้แก่ท่านท่านก็เปิดรับทุกคนมีเมตตาเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นแม่ไก่แม่ไก่แม่ไก่ขบือปีกนะครับให้นกน้อยเข้ามา สู่อ้อมกอดเหมือนดังต้นไม้ที่ไม่มีขวากหนามนกที่จะนะครับผมเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าก็จะบินมาเกาะเอาเพราะฉะนั้นท่านจงเป็นผู้ใหญ่ที่มีพละพลังอำนาจบุญบารมีวาสนาคุ้มครองเด็กๆทั้งหลายและดวงชะตาของท่านจะยิ่งใหญ่เกรียงไกร นี่คือเทวดาในตำแหน่งดวงชะตาของท่าน นะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ นะผมจะมีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาท่านก็ต้องกราบไหว้วิงวอนที่สูงที่สุดนะผมกราบไหว้ครอบลงมาที่ตัวท่านท่านจะได้เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตานี้ตกตำแหน่งหายประเพณมีธรรมะในใจจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จนะผมท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในเมื่อพระราชาแห่งช่วยจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จเมื่อถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ก็ไปซื้อของจับจ่ายให้มันสนุกสนานนะ นะไปซื้ออะไรดีเมื่อมีเงินนะคอมเมนต์บอกหมอซันด้วย ซื้อทองดีไหมเอาทองมาใส่มาเส้นใหญ่ๆเนี่ย หรือว่าจะซื้อนาฬิกา นาฬิการุ่นใหม่เลยนะเอานาฬิการุ่นใหม่ ครับหรือว่าอะไรซื้ออะไรดี เอามีเงินไม่รู้เอาไปใช้อะไรเหมือนกันนะ โอ้เอาไปซื้ออะไรซื้อรถได้ไหม ซื้อรถไหมรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดเลย เอาเอาแบบกางปีกได้เนี่ยงั้นเอาไหม หรือว่าจะซื้ออะไรดี โอ้ลองคิดแล้วคิดคิดคิดแล้วซื้ออะไรดี ครับผมถ้าท่านได้ได้ตกตำแหน่งบุญแล้วนะครับผมท่านมีเงินแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาทุกสิ่งทุกอย่างเทวดามอบให้แล้วจะไปซื้ออะไรดี เอาซื้อลำโพงไหมนั่งฟังเพลงเพราะๆชิวๆนั่งดีดนิ้ว มีความสุขแช่มชื่นไหมครับหรือว่าซื้ออะไรซื้อภรรยาไม่ได้ แล้วซื้อสามีไม่ได้ผมอันนั้นหาเองนะผมอันนั้นต้องหาเองไปจีบเอาเองดี โอ้ซื้อเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งที่ดีนะผมท่านจะได้ประสบความสำเร็จได้ออกเดินทางไปทิศทางทิศตะวันตก ครับผมท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ท่านจะได้รับเหรียญทองแต่ว่ายังไปไม่สุดขอบฟ้าเพราะว่าไม่ใช่ไพ่คิง ครับยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองแต่ยังเป็นรองอยู่ก็ไม่เป็นไรอะ นะผมเขามีเฟอร์รารี่เราขับรถเบนซ์ เขามีรถเบนซ์เราขับโตโยต้าก็ไม่เห็นเป็นไรเขาเขากินก๋วยเตี๋ยวเขากินซูชิเรากินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ อร่อยเหมือนกันอิ่มเหมือนกัน ผมเขากินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกอร่อยสุดยอดครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เรื่องราวใหม่ๆจะเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายการชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายการที่ท่านไล่ลำเต้นระบำเพลงกองการสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่เป็นสิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะผมเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าเราก็ไม่สนใจ นะผมก็ในเมื่อเจ้ากรรมนายเวรมามันเข้ามานะ มันทำให้เรารู้สึกว่ามัน มันเห็นหน้ากันแล้ว นะผม ทนไม่ไหวนะเจ้ากรรมนายเวรเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องหลีกหนีหลีกซ่อนเร้นไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกลเห็นเฉพาะคนที่เราเห็นแล้วรู้สึกมีความสุข นะครับผมถ้าท่านเห็นคนที่ไม่มันเจ้ากรรมนายเวรเราอ่ะมันเกลียดเราอ่ะเราเกลียดเขาท่านก็จะไปมองเขาก็ต่างคนต่างไปแล้วกันเราไปเห็นเฉพาะคนที่เขารักเรา ครับผมที่เกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเห็นหน้าแล้วรู้สึกยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วผมมีความสุขราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาเปิดหัวใจพองโต ครับเกิดความแช่มชื่นนะครับนะครับขอให้คุณพบกับความสุขความเจริญแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ